สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็ เป็นเวลาตี 3แล้วนะคะทุกคนคะ ฟ้าฝนก็ตกลงมาอย่างหนักตอนประมาณตี 2กว่าๆใกล้จะตี 3นะคะทุกคนคะและก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่องเลยนะคะทุกคน แล้วก็ทั้งเสียงฟ้าร้องนะคะรวมถึงฟ้าแลบด้วยนะคะก็ยังมีตลอดเลยนะคะ นี่นะคะก็ถือว่า ได้ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน เพราะว่าเสียงฝนตกนะคะดังมากจนแม่น้องต้องตื่นเลยทีเดียวนะคะตื่นเลยนะคะตอนประมาณ ตี 2:40ประมาณนี้ค่ะทุกคน ตกใจกับเสียงฝนนะคะดังมากนะคะดังมาก ตอนนี้ฝนเบาลงนะคะทุกคนช่วงที่แม่น้องเพิ่งตื่นในช่วงฝนตอนต้นนะคะก็คือ ดังมากๆนะคะแรงมากนะคะตอนนี้ก็มีลดน้อยลงแล้วนะคะแต่สังเกตดูถนน น้ำที่ถนนหน้าบ้านก็ ดูทรงๆแล้วจะ เยอะมากนะคะทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่า ท่อระบายนะคะอยู่ฝั่งทางคุณยาย Nong Wray นะคะไม่รู้ว่าท่อตอนนี้ดิน ปิดตันหรือเปล่านะคะไม่รู้ว่าน้ำไหลไปไหมเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ แล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าแลบด้วยเลยไม่กล้าออกไปข้างนอกไปดูอะค่ะทุกคนเสียงดังมากนะคะตอนที่ ช่วงที่แม่ Nong Wray นอนหลับนะคะทุกคนถึงขั้นตื่นเลยนะคะ แล้วก็ยังนอนไม่หลับนะคะทุกคน นี่นะคะตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำกันไปทั่วเลยนะคะทุกคน มองแล้วก็แอบดีใจนะคะที่มีฝนมาเยอะแบบนี้นะคะในตอนนี้เนาะเพราะว่าเรียกได้ว่า ตั้งแต่แบบ เข้าแล้วเสร็จหน้านามานะคะเนาะจนมากระทั่งที่แบบว่า ช่วงที่มันร้อนมากๆนะคะเราต้องการฝนนะคะก็ ไม่มีมานะคะทุกคนวันนี้ก็ชุ่มฉ่ำเลยนะคะเนาะมาในตอนค่ำคืนนะคะกลางดึกกลางดื่นเลยนะคะ ก็ สภาพณตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสภาพอากาศเนาะก็เดี๋ยวรอดูนะคะในช่วงตอนเช้าๆนะคะเนาะว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วง ตรงในสวนของเรานะคะเนาะมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะน้ำท่วมขังหรือเปล่าตอนนี้นะคะน้ำในท่อเนี่ยวิ่งสะดวกไหมนะคะทุกคน เมื่อวานตอนช่วงเย็นนะคะ แม่น้องก็ได้ให้ลูกสาวนะคะ เรียกว่าเก็บกวาดท่อไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ทุกคนไม่ใช่ท่อนะคะ เป็นร่องระบายน้ำเนาะ เป็นเหมือนรางนะคะ เป็นร่องข้างบ้านนะคะ ซึ่งมี ใบมะม่วงเอยนะคะ เศษ อะไรต่างๆนะคะที่อยู่ในร่องน้ำนะคะ แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ เก็บเรียบร้อยนะคะ เหมือนเรารอฝนเลยเนาะ เพราะเรากลัวไปอุดตันนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน ประมาณ 7 โมง 40 นาทีนะคะ ก็ยังมีฝนอยู่เลยค่ะทุกคน ชุ่มฉ่ำมาตลอดทั้งคืนนะคะ พอระหว่างที่ นอนหลับๆตื่นๆนะคะ ก็จะยังคงได้ยินเสียงฝนอยู่ตลอดนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะทุกคนคะ ยาวมาถึงเช้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ ฝนยังตกอยู่เลยค่ะ นี่นะคะ ต้นมะม่วงของเรานะคะ ก็ได้รับน้ำอย่างล้นหลามเลยนะคะทุกคน เพราะว่าฝนตั้งแต่กลางดึกนะคะ จนยันตอนนี้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแมงเม่านะคะ เริ่มบินมาแล้วจ้ะ และนี่นะคะก็เป็นหญ้าข้างบ้านของแม่ Nong Wray นะคะ ตอนนี้ก็คงน่าจะดีใจเยอะนะคะทุกคนที่มีฝนมาแล้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลย นี่ค่ะ และต้นกล้วยแม่ Nong Wray นะคะ ก็ได้รับน้ำแล้วนะคะทุกคน ฝนมาแล้วเนาะ ดีใจกับ ต้นไม้ใบหญ้านะคะ แล้วก็ สัตว์เลี้ยงด้วยเนาะ แล้วก็รวมถึง ทุกคนเลยนะคะ ทุกคนเชื่อว่าทุกคนก็ดีใจไม่ต่างจากแม่ Nong Wray นะคะ ทุกคนคะนี่นะคะ ตอนนี้สังเกตดูว่าจะเห็นแมงเม่านะคะ แมลงเม่าเนาะบินนะคะ ทุกคน บินอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนน่าจะออกมาจากรูจากดินน่ะเนาะนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะก็ในสวนของเราก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะทุกคน เพราะคิดว่าก้านมะพร้าวตกลงมาเนี่ย ไม่ได้เข้ามาในสวนของเรานะคะเนาะน่าจะเป็นรอบก่อนก็น่าจะหมดไปตัว ที่ก้านเขาแห้งนะคะ ส่วนทางนู้นนะคะนู่นนะคะ ก็ตกไปฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนก็ถือว่าหลอดไฟ ข้างรั้วของเราก็ปลอดภัยนะคะ ทุกคนคะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่คอยสนับสนุนนะคะ รับชมคลิปมาเรื่อยเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ส่งกำลังใจให้บ้านหลังน้อยหลังนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ Nong Wray ขอตัวไปก่อนนะคะ เย็นทั่วหล้านะคะ ฝนมาแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย